มาเที่ยวเต่างอยกันค่ะ สวยมากเลย วิวทิวทัศน์ตอนเย็นๆค่ะ ตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วค่ะ สวยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เต่างอยอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะคะ โอเค โอเค ค่ะ อ้าว ไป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 รอตานู้นไปรอทางนู้นที่ชื่อ อ๋อ น้องมารอทางนี้น้องมารอทางนี้มา รอทางนี้เร็ว
ต้องลงสะพาน ไม่สะพานเหรอ
คือนั่งรอตาตรงนี้กัน มาน้อง น้องเมนนั่งถ่ายรูปเลย น้อง สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ